ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิค วันนี้เรามาดูการซอย วันนี้เรามาดูการสไลด์โดยการใช้ใบมีดนะครับนะขั้นตอนแรกหรือเป็นระดับหนึ่งนะครับนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการวาง point วางจุด วางลาย วางแนว วางกรอบของทรงนะครับอย่าลืมนะครับผมคุณพี่เขาเป็นค่อนข้างที่ผมฟูนะครับ ผมจึงต้องเลือกใช้ใบมีด เพื่อทำการสไลด์หรือทำการเก็บกรอบของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความ smooth แล้วก็สวยงามแล้วก็ออกมาได้ตามรูปแบบของการดีไซน์ หรือการตัดออกแบบในลักษณะของ KTO Academy ครับ point แรกลายแรกหรือจุดแรกคือการเริ่มลักษณะของการลักษณะของจร พอหลังจากที่เรามีการตัดจรเสร็จแล้วนะครับนะฮะหรือด้านลักษณะของด้านหน้าเสร็จแล้ว เราก็มาแบ่งกรอบแบ่งชาย แบ่งลาย แบ่งแนว เป็นลักษณะของตัว U หรือตัว U ตกท้องช้างครับการเน้นการตัดหรือการเอาเทคนิคของการตัดลักษณะนี้ เราต้องการให้ body โครงสร้างสีละลายและแนวนะครับ ให้ดูศีรษะเขาทุยนะครับครับ ก็เป็นหลักการหรือการทำงานในของสถาบันเรา KTO Academy โดยการประยุกต์ โดยการเอาเทคนิค โดยการเอาทำงานในลักษณะกึ่งของนะครับสไลด์หรือการตัดลักษณะของทรงซิงเกิลหรือเป็นลักษณะของบ๊อบทุย พอเราได้ลักษณะ <coughs> ของทรงของซีกด้านขวาเสร็จแล้ว เราก็ขยับมาซีกด้านซ้าย การทำซีกด้านซ้ายลักษณะนี้คือการต้องการให้ลักษณะ body ขอบทรงลายของเขานะครับ มีความกลมกลืนนะครับ สังเกตนะครับนะได้ง่าย ๆ ก็คือโครงสร้างสีละหรือรูปแบบเขาจะออกมาได้ทุยนะครับ การตัดลักษณะนี้เราจะคำนึงถึงลักษณะของการตัดตัว U หรือตัว U ตกท้องช้าง หรือเป็นตัว V หรือเป็น arrow นะครับ เป็นลูกธนูที่วิ่งเข้าหากัน crown area back heart โครงสร้างสีละลายและแนวครับ เป็นองค์ประกอบที่เราสามารถนะครับกำหนดการหรือจุดของหลัก เสร็จแล้วนะครับเรามาเริ่มลักษณะของการตัดจรในซีกของด้านซ้าย การตัดจรในซีกด้านซ้ายนี้นะครับ เราเน้นลักษณะของปลายหูเขาเป็นหลัก โดยการดึงโดยการโน้ม โดยการเก็บกรอบ โดยการเก็บลักษณะของทรง หรือการลักษณะของการที่เราดีไซน์หรือออกแบบ ในลักษณะของการทำงานเราในกึ่งของนะครับรูปแบบหรือการกึ่งในลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้ตามที่เรากำหนดหรือตามที่เรากฎเกณฑ์นะครับนะเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บขอบของโซนของซีกหน้านะครับโดยการตัดกรอบตัดลายตัดแนวตัดลักษณะของทรงโดยลักษณะรูปแบบของมุมก็คือโซนซีกหน้าแล้วก็ลายแนวของโซนของด้านจอนะครับให้มันมีความกลมกลืนกันเช่นเดิมกันนะครับพอหลังจากที่เราได้กรอบได้ลายได้แนวตามโครงสร้างศีระตามรูปหัวใจเสร็จแล้วเราก็มาเช็คในลักษณะของการใช้กรรไกรนะครับจากอันดับแรกเรามีการใช้ใบมีดการที่เราใช้ใบมีดเราต้องการให้ปลายผมหรือนะครับมุมหรือเหลี่ยมหรือลักษณะขององศาของลายของแนวเขาออกมามันให้มีความซอฟต์ส่วนนะครับการที่เราใช้ใบมีดกรรไกรก็คือการเก็บกรอบเก็บลายเก็บแนวเก็บมุมของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนกันนะครับหรือให้เก็บรายละเอียดของแนว ของทรงหรือพอยจุดต่างๆนะครับที่มันอาจจะมีการเหลื่อมล้ำหรือปลายของเขาอาจจะมันมีลักษณะปลายพุพองหรือชี้ออกมานะครับเราถึงต้องใช้กรรไกรเก็บเสร็จแล้วนะครับเรามาตั้งฉากตั้งองศาตั้งลายตั้งแนวโดยการดึงหรือตั้งฉากกึ่งของพีระมิดนะครับสองข้างนะครับจุดสองข้างก็คือการดึงการโน้มเข้าหาส่วนกึ่งกลางโดยการโน้มลักษณะของการตัดหรือไล่ออกมาที่เกิดนะครับก็คือเป็นโล่เป็นลูกธนูที่วิ่งเข้ามารวมกันเพื่อต้องการในโครงสร้างเพื่อต้องการในศีระเพื่อต้องการให้กรอบลายแนวเขามีศีรษะของทุยเสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คมาเก็บมาวางลักษณะของมุมหรือเหลี่ยมหรือฉากขององศาหรือลักษณะของทรงออกมาให้เขาออกมาได้สวยและมีความ smooth สวยงามครับเช่นเดียวกันนะครับนะอย่าลืมนะครับนะผมคุณพี่เขาเป็นผมหยิกจากโศกฟูและมีการมัดอยู่นะครับการมัดลักษณะนี้ก็คือมันจะเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นลักษณะของผมที่นะครับที่เป็นรอยมัดหรือเป็นรอยหยักอยู่นะครับอันนี้จะการทำงานที่ค่อนข้างที่จะ เรียกอะไรยากนะครับนะหลักการตัดเราถึงต้องใช้ประยุกต์รวมกันนะครับโดยการใช้ ใบมีดก่อนแล้วก็มาเก็บด้วยกรรไกรนะครับนะการทำงานการวางรูปกรอบหรือการเก็บลักษณะของกรรไกรคือการที่เราสามารถจะดีไซน์หรือออกแบบในรูปแบบของการทำงานหรือกึ่งของการทำงานในสไตล์เราให้รูปแบบหรือให้ทรงหรือให้การทำงานออกมาได้มีความสวยครับสวยสวยงามครับออกมาได้ตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราจินตนาการเลยนะครับครับวันนี้ผมออส สมจิตนะครับดิษภักดีหรือเจ้าของสถาบัน KTO Academy นะครับมาบอกกล่าวแล้วก็มาเล่าสู่แล้วก็มาเอาเทคนิคมาเอาการทำงานมาเอาเวอร์ชั่นต่างๆนะครับให้เพื่อนให้น้องให้กับหลายๆคนนะครับมีโอกาสศึกษาและพัฒนาเสร็จแล้วนะครับเรามาเช็ค point ของโจนของกึ่งกลางการเช็ค point กึ่งกลางลักษณะนี้เราต้องการนะครับการสร้างตาม body นะครับอย่าลืมนะครับโครงสร้าง เขาเป็นส่วนโค้งนะครับ เราไม่ควรตัดเป็นส่วนตรง เราควรจะต้องเน้นสร้างกรอบสร้างลายสร้างแนวตามโค้ง ตาม body ตามรูปลักษณ์ของทรง หรือตามกำหนดที่เราวางไว้นะครับในรูปแบบนะครับของการตัดครับเสร็จแล้วนะครับนะพอยจุดของโซนของซีกด้านบนก็คือนะครับเหลี่ยมองศา เสร็จแล้วเราก็ขยับมือมาโซนลักษณะซีกของด้านหลังหรือด้านท้ายทอยนะครับครับเรามาดูเทคนิคเรามาดูการทำงาน เรามาดูเวอร์ชันแล้วเรามาดูเทคนิคของการเรียนรู้ในลักษณะของการตัดผมนะครับหรือลักษณะของการไล่ลักษณะของผมทุย หรือการเก็บกรอบเก็บทรงเก็บลายเก็บแนวลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนกันครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คมาดูรายละเอียดของตีนผม หรือรากผมอีกทีหนึ่งการเช็คผมหรือตีนผมหรือรากผมเนี่ยเราต้องการเน้นในลักษณะของรูปแบบของการทำงานเรานะครับจากที่ศีรษะโครงสร้างศีระลายแนวเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาตั้งฉากนะครับ ฉากในที่นี้อย่างที่บอกว่าเป็นพีระมิดนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาจบด้วยการ blow blow ในที่นี้ก็คือการเป่าการไดนะครับ blow dry คือการเป่าเซตหรือการจัดทรงที่เราวางกรอบ วางลายวางแนววางลักษณะมุมลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้ตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรานะครับมาใช้ตัว อาหารผมนะครับเป็นตัว เซรั่มนะครับใส่และบำรุงลักษณะของเส้นผม และนวดให้ลักษณะของปลายผมที่เขามีการพุฟูนะครับนะเป็นกระชับลักษณะของเส้นผมออกมาให้มันมีความ smooth และกลมกลืนไปในลักษณะของเส้นผมนะครับ จากผมที่เบานะครับนะเราใส่ตัวเซรั่ม เพื่อดูแลและปกป้องลักษณะของทรงออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow blow ในที่นี้ก็คือการ dry นะครับ blow dry คือการเป่าเซตการจัดทรงหรือการวางรูปแบบในลักษณะของการทำงานเรา คือการเป่าโซนของซีกหลัง การ blow dry หรือการเป่าของโซนของซีกหลังก่อน เราต้องการให้ศีรษะหรือหัวก็ทุยนะครับนะเราได้แปรงลักษณะของไส้กลม หรือแปรงลักษณะของกึ่งกลาง การที่เรา dry หรือการที่เราเป่าเซตหรือการที่เราจัดทรงเรานะครับ เราไล่ตามขอบตามทรงตามลายตามแนวตาม body เสร็จแล้วนะครับนะเรามาเน้นลักษณะของโซนของซีกหน้านะครับ อย่าลืมบอกว่าผมเขาเป็นเส้นผมฟุที่เบา เราใช้ข้อมือใช้ลักษณะของงัดโคน หรือใช้ลักษณะของการที่เราโน้มลักษณะของการยกลักษณะของโคนขึ้น เพื่อต้องการนะครับให้โครงสร้างศีระโคนลายแนวลักษณะกรอบของทรงเขาให้เขาดูศีรษะเขาทุย ครับก็เป็นนั้นว่านะครับนะเราเห็นนะครับเทคนิคของการ blow dry หรือการเป่าเซตหรือการจัดทรง หรือการดีไซน์หรือการตัดผมนะครับนะอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรามีอีกตอนหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัว clipper หรือเป็นปัตเตอร์เลียนนะครับ เก็บทรงรูปแบบของอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากไดร์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตอนที่2นะครับนะครับ เดี๋ยวเราก็พบกันเจอกันอีกครั้งนะครับ ในสไตล์ผมอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy ครับก็เป็นขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากที่เรามีการใช้ เขาเรียกอะไรใบมีดเนาะซอยเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใช้กรรไกร นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเก็บด้วยใช้การ clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับ ครับก็วันนี้นะครับเราเอาเทคนิคของการตัดผมในกึ่งของบ๊อบทุย หรือเป็นทรงของนะครับทรงผู้ใหญ่นะครับ หรือเป็นจิงเกิลนะครับนะ เอาความรู้มาเสิร์ฟเอาความรู้มาให้ เอาความรู้มาเผยแผ่กับเพื่อนกับน้อง กับหลายๆ คนที่รักสายวิชาชีพนะครับ ได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็มีโอกาสพัฒนานะครับ หลักการตัดก็คือการใช้นะครับ แบ่งผมส่วนหน้าในลักษณะของการอยู่ลักษณะของปลายหูนะครับนะ พอหลังจากที่เราแบ่งเสร็จเราก็มีการใช้ใบมีดค่อยๆสไลด์ เพื่อต้องการให้ทรงและรูปแบบออกมาได้มีความ smooth ได้มีความสวยงามครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาแบ่งอีกซีกหนึ่งทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ พอหลังจากได้ซีกซ้ายซีกขวาเราก็มีขอบสร้างกรอบของด้านหน้า ให้อยู่ระดับคิ้วนะครับ โดยการยกนะครับ โดยการไล่ลักษณะของ step โดยการวางลายวางแนวลักษณะครึ่งครึ่งของศีรษะนะครับ สุดท้ายเราก็มาเก็บโทนของซีกหลัง โดยการตั้งฉากให้มันมีความทุยออกมา จบงานแล้วก็จบด้วย clipper หรือปัตเตอร์เลียน โดยการเก็บทรงออกมาให้มีความสวยงาม เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูเทคนิคของการ blow blow ในที่นี้ก็คือการ blow dry หรือการเป่าเซตของการจัดทรงเพื่อต้องการให้ทรงออกมาในรูปแบบของการทำงานออกมาดูสวยงามครับ เห็นไหมครับโครงสร้างของคุณพี่เขาหลังจากที่เขาดูศีรษะนะครับหัวเขาดูแบนๆนะครับนะพอหลังจากที่เรามีการตัดเสร็จแล้ว โครงสร้างศีรษะเขาจะออกมาได้ทุยทุยมากๆนะครับ ออกมาได้สวยงามตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราจินตนาการนะครับนะ จากทรงผมที่ศีรษะหัวแบน ตัดอย่างไรศีรษะทุยตรงนี้เพื่อนๆน้องๆหลาย ๆ คนที่เข้ามารับชมในรายการนะครับของเรานะครับ ท่านก็คงได้เห็นนะครับ หลายๆ คนเข้ามารับชมดูแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะศึกษา แล้วก็เอาหลักเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาเวอร์ชั่นของเรานะครับ ลองฝึกฝนนะครับ ลองหาวิธีการดูเอาการทำงานนะครับ ลองดูนะครับขั้นตอนนะครับการทำงานเราทำลักษณะอย่างไร การแบ่งนะครับแต่ละจุดนะครับวางการวาง point การวางลาย การวางแนว การวางกรอบของทรงเราแบ่งยังไง เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บรายละเอียดของทรงอีกทีหนึ่งรายละเอียดของทรงในความหมายของผมก็คือนะครับจากตีนผมที่นะครับของคุณพี่เขามีการมัด มัดเขาเรียกว่ามัดผมยาวนะเขามัดอยู่ตลอดเวลาเลย ผมมันจะเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นรอยหัก หรือเป็นรอยหยิกอยู่ข้างหลัง หรือลักษณะของด้านท้ายทอย ตรงนี้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ ในลักษณะของการช่างตัดนะครับ บางทีตัดแล้วปลายผมมันเหมือนกับสวอนหรือเป็น เดิดขึ้นมาแล้วเป็นกระเติดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นหลักการทำงานที่เราต้องใช้เขาเรียกว่าความละเอียดละอ่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมมาเก็บรายละเอียดโดยการใช้กรรไกรนะครับ การใช้กรรไกรก็เพื่อการดูขอบดูทรง ดูลาย ดูแนว ดูลักษณะของมุมเขาจากที่เรามีการดรายแล้วนะครับนะ จากผมที่เรามีการดรายเป่าเซทรงออกมาแล้ว เราจะเห็นเลยนะครับ ขอบของทรงเขาเนี่ยอาจ จะลักษณะไม่ smooth ตามที่ควรนะครับ พอเราไดร์เสร็จแล้ว ผมมันก็จะคลายหรือมีบางส่วนที่มันมีอาจจะเหลือบล้ำหรือเกินออกมาเนี่ยเราก็ใช้กรรไกร trim นะครับหรือเล็มเก็บของทรงอีกทีหนึ่งเพื่อให้ทรงเนี่ยออกมาได้สวยงามตามที่เรานะครับ หรือการคุยกันนะครับ ว่าเขาต้องการเป็นบ๊อบทุย ช่วงปิดหูด้านหลังก็ขอให้เป็นลักษณะของกึ่งของการตัดที่สั้นเพราะสบายสบายนะครับ เพราะผมเขาบอกว่าช่วงหลังนี้มีโอกาสที่จะร่วงนะครับเขาอยากจะตัดให้สั้นพอเสร็จแล้วเห็นไหมครับทรงแล้วรูปแบบออกมาได้สวยงามแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาดูเทคนิคของการที่เราเก็บทรงหรือการเก็บแต่งทรงอีกทีหนึ่งเราจะใช้นะครับ clipper นะครับหรือเป็นการใช้นะครับปัตเตอร์เลียนที่เรามาจัดทรงที่เราออกแบบ หรือการดีไซน์หรือการทำงานในรูปแบบของตีนผม ให้มันมีความเขาเรียกว่า smooth หรือความกลมกลืนเลยนะครับ บางทีเราใช้กรรไกรเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าความสวยงามยังอาจเนียนไม่เพียงพอคำว่าไม่เพียงพอความหมายของผมก็คือนะครับ บางสัดส่วนอาจจะไม่ smooth เท่ากับที่เราใช้ clipper นะครับ การที่เราใช้ clipper เนี่ยเขาจะมีความเนียนออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงาน เสร็จแล้วมาดูนะครับวิธีการใช้นะครับปัตเตอร์เลียนนะครับ โดยการกดนะครับกดโคนนะครับให้แนบนะครับ แล้วก็ปลายยกระดับขึ้น หรือตั้งฉากออกมาเป็นกึ่งคล้ายๆพีระมิด การทำลักษณะนี้นะครับ เราเน้นลักษณะตามขอบตามโครงสร้างนะครับ ตามลายตามแนว เสร็จแล้วนะครับเรามากับปัตเตอร์เลียนจิกเข้าไปนะครับ เพื่อการตัดขอบให้กรอบแล้วรูปลักษณ์ของทรงเขาออกมาให้มีความ smooth สวยงามตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราจินตนาการครับ ครับตอนนี้วันนี้นะครับเราเอาลักษณะของการทำงานกึ่ง กึ่งในที่นี้ก็คือกึ่งลักษณะของการซอย กึ่งของการใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ มาผสมผสานนะครับ หรือเอาเทคนิคมาเขาเรียกว่ามา mix มารวมกันนะครับ หลายๆ คนก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า apply หรือดัดแปลงหรือเอาไป สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับท่านอาจจะเป็นช่างตัดผมหญิงอยู่แล้วพอท่านได้เอาหลักวิชาการหรือการทำงานอย่างเงี้ยไปผสมผสานอาจจะตัดให้กับผมชายสักวันหนึ่งนะครับเรานะครับอาจจะได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยครับเป็นกึ่งยูนิเซ็กนะครับก็เป็นรายได้ที่เราเสริมสร้างและส่วนหนึ่งนะครับอาจจะตัดให้กับบุตรหลานหรือครอบครัวท่านหรือสามีท่านนะครับท่านก็สามารถที่เขาเรียกว่าเป็นการ save ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีรายได้เพิ่มนะครับนะจากหลักการที่เราเอาเทคนิคของการวางหวีนะครับจากการที่เราดูโครงสร้างจากการที่เราค่อยๆช้อนนะครับจากการที่เราเก็บทรงหรือจากการที่เราวางรูปแบบของการทำงานในสไตล์ KQ Academy ครับไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับครับเสร็จแล้วนะครับนะเรามาเกา มาเหลาแล้วก็มาหวีรายละเอียดของกรอบของทรงในลักษณะของการที่เราตัดเราสามารถที่จะมองเห็นนะครับศีรษะโครงสร้างของคุณพี่เขาออกมาได้ทุยตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราจินตนาการนะครับเสร็จแล้วเรามาไดร์มาเป่านะครับดูทรงอีกทีหนึ่งนะครับว่าจากการที่เรามีการคัด จากการที่เรามีการใช้ clipper ตัดหรือไถออกมาแล้วจากการที่เรามีการแต่งทรงออกมาได้สวยตามที่เรานะครับตั้งการไหมนะครับพอเราเสร็จแล้วนะครับผมใช้ตัวแปรงลักษณะของไซส์กลางนะครับเป็นโครงเป็นลักษณะกึ่งของกลางโดยการโยกของส่วนหน้านิดนึงโดยการยกหรือการลักษณะเก็บลักษณะของจรหรือการยกลักษณะของการงัดโคนการงัดโคนอย่างนี้ต้องยอมรับความจริงถ้าเราต้องการในศีรษะเขาทุยเนี่ยเราต้องงัดโคนเพื่อให้โคนมันมีความโปร่งหรือความพองขึ้นนะครับทรงและรูปแบบจะได้ออกมาได้สวยตามที่เรากำหนด หรือตามที่เราจินตนาการครับเช่นเดียวกันนะครับปีกซ้ายปีกขวานะครับเราทำลักษณะเดียวกันคำว่าลักษณะเดียวกันในที่นี้ความหมายของผมก็คือการยกหรือการยกองศาหรือการตั้งฉากนะครับเสร็จแล้วครับเรามาไดลักษณะของคว่ำลงคำว่าคว่ำลงในที่นี้ความหมายของผมคุณพี่เขาล่วงข้างหน้าเลยเหลือบางน้อยแล้วนะครับเราต้องหวีออกมาแปะข้างหน้านิดหนึ่งเพื่อให้ทรงเขาออกมาจะได้เขาเรียกว่าปกปิดนะครับนะครับก็เป็นเทคนิคของการทำงานในลักษณะของแขนงวิชาหรือแขนงของวิชาชีพของเสริมสวยครับนะครับผมออสสมจิตนะครับเจ้าของสถาบัน KTO Academy นะครับที่เอามาเผยแพร่ที่เอามาแชร์และที่เอามาบอกกล่าวและที่เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับสายวิชาชีพทุกท่านนะครับได้นะครับได้มีโอกาสศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับได้มีโอกาสพัฒนาเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บแต่งในลักษณะของคิ้วนะครับนะต้องยอมรับความจริงนะครับนะสุภาพสตรีทุกท่านนะครับกล้าพูดได้เลยนะครับทุกคนนะครับนะบางคนอาจจะทำคิ้วก็มีนะครับหรือไม่ได้ทำคิ้วถาวรก็มีชอบลักษณะของการคิ้ววิธีการคิ้วง่ายๆก็คือนะครับเราดูโครงสร้างเขาก่อนนะครับนะและดูความต้องการบางคนบอกไม่เอาบางนะคะเพราะคิ้วบางอยู่แล้วโอเคนะครับเราดูโครงสร้าง ด้านบนด้านล่างเป็นลักษณะอย่างไร อันดับแรกเราก็การขอบบนก่อน อันดับที่ 2 ก็ล้วงไส้ในนะครับ ให้มีส่วนโค้งนะครับตามสรีระตามโครงสร้าง เสร็จแล้วนะครับเรามาการแต่งลักษณะของท้ายทอยหรือตีนผมหรือจอนะครับ ออกมาให้ดูได้สวยงาม สุดท้ายนะครับ เรามาหวีทรงกันเลยนะครับว้าวเป็นไงครับนะฮะทรงผมเก๋ๆทรงผมเท่ๆนะครับทรงผมสวยๆในสไตล์อาจารย์อ๊อดนะครับทุยออกมาได้เหลือล้ำเลยนะครับ ออกมาได้สวยนะครับ ในเคสนี้ในกรณีนี้ผมใช้เป็น 3 step เลยนะครับ ใช้นะครับใช้ใบมีดนะครับ ใช้กรรไกรแล้วก็สุดท้ายด้วยเราใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับทรงออกมาได้มีความ smooth กลมกลืนและทุยออกมาได้สวยงามครับ ครับอย่าลืมนะครับนะเรามีทางช่อง TikTok เพียงท่าน add เข้าไปนะครับ @ออสสมจิตครับ TikTok เรามีทาง Facebook Live Everyday นะครับเรามีทางช่อง YouTube นะครับเพียงท่านคลิกเข้าไปอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนครับผมอ๊อดสมจิตครับ 086-796-4858 ครับเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ